ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนากับปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ปู่สมหวังเลขวิ่งมันก็เข้านะครับเนาะ ปู่ในเจ็ดกับศูนย์บ่ ถือว่าเขาเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับ เอางวดนี้ได้ตัวใดเบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
เอา
ครับการนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพรว่าจังได
มาตามลาวพัฒนา <laughs> เขาเรียกวิ่งอยี่นะปูเนาะเออเรียกวิ่งเรียกรวด
ได้แตัหลุดเนาะเออ หลุดเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อมัน
เออ
จับคู่บ่เข้าก็หลุดเอา พยายามหลุดเอาหลุดเอาก็ซ้ำจับคู่เขาน่ะคันมันมีตัวหนึ่ง
เออ
ได้ได้สบายสบายอยู่
แต่ว่าเลขติดกับปูเขาอยู่สี่เจ็ดเจ็ดสี่
อืมเลข เลขติดเขาอยู่ แต่ว่าเลขนั้นมันบ่เข้า
ครับ
หลุดเอาหลุดเอา
อ่า
หลุดเอานำ
รวดเอา วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะปู
มาอีกเดี๋ยวแมวน้อยดำตัวนี้ก็ได้
<laughs>
กวนขนาดได้นี่ก็ได้กันคนมากก็กวน เดี๋ยวนี้บ่ขับเลข ย่ำเอาเลขย่ำมันขึ้นมิดซีรี
อืม
ย่ำฮอดเวลามันบ่มาไกลเอาให้อย่างนี้ซุมื้อนี้ บ่คือตาทีแรก
จะไปให้มาขันบ่
ขาด ก็พอได้คะแนนนำเขาอยู่ดิแต่ว่ามันถึงบ่เอาให้นั่นติ
<laughs> ก็มือในปูนี่
ครับเมื่อวานนี่แหละ กินรถ
บ่บุญเนาะ
บ่ ยี่สิบแปด ไปจดกฐินเขาเจ้าเขาเจ้าเลยเอาใจอันนั้นมาให้ สิบแปดตุลาคม
ยี่สิบแปดตค เนี่ย
เทียนพระบ่ เจ้าจะเอาพระก็ได้บนรางเด้อเรียกเกี้ยงเด้อ
ครับ
ขันบ่นั่นก็จับเอาขันผู้จับให้บ่ประทับใจ บนราง
เครื่องบนล่าง
ลงเลขเกี้ยงนำ เลขเกี้ยงมันเข้าอยู่แล้วมาจับมันบ่บ่จับบ่เข้ากัน
ครับ
ศูนย์ สอง ว่าอยากให้รูดแล้วมันคือรูดคือเขาดีแต่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขเคียงบนรางจัดเอา
ครับ เอฟ ซี หมอนั่นที
เออมักจะจับให้ก็จัดเอา จับคู่ แต่ว่าเลขงามอยู่ดิมันก็ได้
ครับ
ขี้ลาย บ่ตายดอกขันบ่บอกบ่เบิ่นมา <laughs> เบิ่นมาบ่ได้ดับมัน
เป็นตะเบิ่นบ่ปูงวดนี่
บ่ทันเบิ่น
บ่เบิ่นหนึ่งเนาะ
คิดว่าบ่เบิ่น
อืม
อาทิตย์นี้
ครับ
ถ้ามันสิเบิ่นคันมันเบิ่นมานี่ต่อเลยจองไว้เลยเลขเบิ่น บ่ต้องหาอาจารย์ได้ก็ได้ <laughs> ถ้าเลขเบิ่นน่ะบ่มีอาจารย์ ออกมาของมันเลยเลขเบิ่น บ่ต้องไปหากับอาจารย์ในสำนักใดก็ได้ นำตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ฮอด เก้าเก้าไปโลด ห้าสอง เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด
ปูเรียกออกลงเลยตัวนี้ของปู
ลงเลยมันเฮ็ดเลยไหม
ครับ
บ่ได้รอด ศูนย์ เก้าห้า เก้า แปด
เก้าห้าแปดเจ็ด
เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ บัดนี้ก็เอาสามตัวเนาะ ให้สองหางไปเลยสามตัวเพื่อผูก เป็นหางเคียง
ครับผม
สามตัว
อืม
แปด เก้าเจ็ด เฮ้ย เจ็ดนะ บ่ถือบ่ถือเอาไม่ มือถึงเขียนดอก
อืม ว่างหลายอยู่
แปด เก้า เจ็ด สองหาง ห้าเก้าเจ็ด
ครับ
เก้า เจ็ด เลขวิ่งเอาไว้นี่แล้วเนาะใต้ไว้นี่ก็ได้กระดาษหนึ่ง
ครับลงไต่เลยปู
มันจะบ่ไปปนกันจะบ่สับสน เลขวิ่ง เก้าเจ็ด
อืม มานี่เอามานี่มานี่
หลุดเลยหลุดเลย
เก้ากับเจ็ดมาครับปู
เอาเลยจัดให้นักเลย
เอามีส้นนะ เอฟ ซี งวดนี้ส้นกับของพ่อแต้มเนาะ <laughs>
เก้าเจ็ด
ส้นส้นเก่า
ส้นเก่า เป็นตาออกเสด้อเก่าหมด
<laughs> อืม
เป็นตามากคืออย่าง
วันนี้แล้วงวดนี้
ให้ว่าหลุดนี่ เอาให้จำลักเลยนะ
เออ
เจ้ามือให้ลงให้ให้เบบให้ เอาขนเงินเล่ามาเลย ให้ลมละลายเลย
บ่เก่ากับเจ็ดแล้วเนาะปู่
เติมร่างเออเก่ากับเกียรติ
อืม
เขามันออกมาทีหนึ่งมันมันจะไปจะเกินสามรอบสองรอบจะเกินนี่มันว่า
ครับ
มันบ่หนีเด้ ตัวร่องกะ หลายตัวตัวร่อง
ครับ อ๋อปู่ก็จับให้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตัวร่อง
เจ็ดหาง
ซุมมันก็ตัวกันมาจากนั้นกัน
ครับ
แต่ว่าตัวร่องมีสองคู่ อ้าว
มาพอดี
น่าพอดี
ครับ
<laughs>
นี่แค่นี้นะครับปูเนาะ
นี่จังเลย
ครับครับผมกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะที่ให้แนวทาง เรียกลาวพัฒนามา
ผู้ใดเอาชุดนี้จบเลยเลยใช่
พ่อไปซื้อเลขกัน พ่อไปซื้อเลข
ยันถ้าเขาว่าขายยันถ้าเขาตาม
ครับ เอฟ ซี
คือมันฝันจังได๋
ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของปู่สมหวังวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกห้า นี่ครับ เอฟ ซี เลขติดบนล่างของปู่ก็มีศูนย์มีสองมีสี่มีห้านะครับเนาะ มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า แต่ว่าจับปูจับคู่ให้ก็บ่หลายคู่นะครับ เอฟ ซี มีศูนย์ห้า ห้าสอง เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด เก้าห้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเนาะเลขสามตัวปูก็ให้ แปดเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดนี่ครับก็
เอาพระมาเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะครับเนาะก็เป็นแนวทาง
คนเอาไปให้ตะกุ้งคนไฟเช่าเอาเหรอไฟลายเหรอ
ปูจับคู่ให้สาม
ไฟเจ้าให้
สามตัวนำนะครับเนาะวิ่งลูดครับเอฟ
ไปไป ลายแล้ว
ซี
ไปเช่าเบิ่ง
วิ่งลูดเก้ากับเจ็ดครับ
เบิ่งมันจะวัดบ่ได้
แต่ว่าเลขวิ่งปูกับบรุษนะครับเนาะเขาดีอยู่เลขวิ่ง
เที่ยวเบิ่ง หลายแล้ว
ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อเอฟ
หาตาคุณมาจะเล่า
ซี นี่มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ
หลัง
ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับเนาะวันที่ยี่สิบแปดลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ทำคลิป มีอันเด็กพ่อแต้มก็จะไปติดตามมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า ครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้โชคให้มันได้ครับเด้อเฉพาะลาวพัฒนานี่ครับเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนี่เนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน
เมื่อคืนนี่ได้สามพัน เลขเล่าเนี่ยละลูดช่างลูกสาวลูดเบิ่งกันน่ะ
นะครับเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้
กูกูใจหายกันใจมาแตกเสีย
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้
ลูดจะนี่ได้สามพัน
สวัสดีครับผม
ลงทุนไปพัน